คริสซี่ กฤษณ์สิรี ประกาศปิดฉากรัก 7 ปี เค้กนัทวัชร์ ทำเอาแฟนๆ ต่างช็อกไปตามๆกันเมื่อสาวคริสซี่ กฤษณ์สิรี สุขสวัสดิ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวยุติความสัมพันธ์กับหวานใจร่วมช่อง หนุ่มเค้กนัทวัชร์แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ลองใช้ชีวิตด้วยกัน โดยเธอได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า สวัสดีค่ะทุกคน ซี่เขียนโพสต์นี้หลังจากผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วน และให้เวลากับตัวเองมาสักพัก ซี่คิดว่าซี่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ ตอนนี้ซี่กับพี่เค้กได้ยุติความสัมพันธ์กันมาสักพัก ซึ่งปัจจุบันเราสองคนไม่มีความข้องเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของภาระหน้าที่ที่ยังมีร่วมกัน อยู่ในกระบวนการการดำเนินการให้เสร็จสิ้นค่ะสำหรับ The Bottom Club ตอนนี้จะเหลือเพียงแต่ซี่เพียงผู้เดียว และเหล่าลูกแมวลูกสมุนทั้งหลาย และสำหรับ Line Official The Bottom Club จะเป็นการติดต่องานซี่เพียงผู้เดียวเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดต่องานคู่มาช่วงเร็วๆนี้ ต้องขออภัยอย่างสูงที่จำเป็นต้องปฏิเสธไป และขอขอบคุณลูกค้าที่แม้รู้ว่าเหลือเพียงซี่คนเดียวก็ยังรับ และให้งานเสมอมาสำหรับช่อง YouTube ซี่ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งด้วยที่หายไปนานนะคะ ก่อนหน้านี้ซี่ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองที่ต่างประเทศสักพักใหญ่ๆ และไม่ได้ลงอะไรเลย รวมทั้งใน IG แต่ตอนนี้กลับมา 100% แล้ว แบบรวดเร็วพร้อมทำงาน พร้อมลงอย่างต่อเนื่องใหม่อีกรอบ เย่ โดยเฉพาะคลิปสุโขทัยใน YouTube ที่ยังคงค้างไว้ สุดท้ายอยากขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูคู่ซี่มาตลอดเกือบ 7 ปี หวังว่าหากมีรักครั้งใหม่ มันจะต้องน่ารักกว่าเดิมแน่นอน 5 ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ซี่เอง